สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่คอนโด Ideo Mobi Eastpoint นะครับ ตัวโครงการตั้งอยู่ใกล้ BTS บางนาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น มาชมส่วนกลางของคอนโดนี้กันครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ชั้น ห้า ของโครงการ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำเด็กแยกออกมาตรงนี้ด้วย ถ้าใครมีน้องๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของความปลอดภัยเวลาเล่นน้ำเลยครับ เพราะว่าสระเด็กเนี่ยตื้นมากๆเลย ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นห้อง Social club ตกแต่งแบบสไตล์ Modern Luxury ครับ ให้ความหรูหรามากๆ แต่ว่าพอมองดีๆ ไฟเยอะๆแบบนี้ให้ความรู้สึกเหมือนฉากในหนังไซไฟได้เหมือนกันนะครับ โซนด้านนี้ครับจะเป็นห้อง Library Room เอาไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยมานั่งเล่น นั่งคุย นั่งอ่านหนังสือกันได้แบบชิลๆเลยครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Co-working Space ครับสำหรับลูกบ้านมานั่งทำงานหรือว่ามานั่งประชุมกันนั่นเอง สวยมากๆเลยใช่ไหมครับที่นี่